คลิปนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการพูดแนะนำตัวนะครับ แนะนำชื่อเราก่อนนะครับ ภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะมีการใช้สรรพนามแทนตัวเราเองนะครับ ถ้าภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นฉัน ฉันใช่ไหมครับ ฉันแต่ว่าที่จริงชายหญิงก็มีความแตกต่างกันนะ ผมรู้สึกว่าผู้ชาย ไทยอาจจะไม่ค่อยพูดคำว่าฉันเท่าไหร่และอาจจะพูดผมมากกว่า ภาษาญี่ปุ่นนะครับก็จะมีคำว่าวาตาชิ วาตาชินะครับวาตาชิเนี่ยจะแปลว่าฉันก็ได้ จะแปลว่าผมก็ได้ มันเป็นคำสุภาพนะครับ แล้วก็กลางๆนะครับ ใช้ได้ทั้งชายและหญิง แล้วก็เพศอื่นๆเช่นกันนะครับ วาตาชินะครับ แล้วก็หลังวาตาชิเนี่ยจะต้องมีคำช่วยนะครับคำว่าวะนะครับ เหตุผลที่ต้องมีคำช่วยนะครับ ก็คือเป็นการเน้นหนักนะครับว่าหัวเรื่องนะครับ หรือประธานของประโยคเนี่ย คือสิ่งไหนนะครับทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นในการพูดนะครับคำช่วยเนี่ยระบบคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ในภาษาไทยเนี่ยจะไม่มีเด่นชัดเท่าภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องแปลนะครับ แต่ว่าเวลาเราพูดในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเรามีคำช่วยเข้าไปในประโยคนะครับ มันจะช่วยให้ผู้ฟังเนี่ยเขาสามารถเรียงลำดับเรื่องของน้ำหนักบทบาทหน้าที่ของคำศัพท์แต่ละคำได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าวาตาชิแล้วก็คำช่วยวะนะครับ ก็คือวาตาชิวะ วาตาชิวะ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็จะใส่ชื่อเราเข้าไปนะครับวาตาชิวะอย่างผมนะครับ ผมชื่อบุชชุใช่ไหมครับ ผมก็จะพูดว่าวาตาชิวะบุชชุ วาตาชิวะบุชชุ โอเคนะครับ ถึงตรงนี้ก็คือมีวาตาชินะครับที่เป็นสรรพนามเรียกแทนตัวเราเอง แล้วก็วะที่เป็นคำช่วย ต่อมาก็จะเป็นชื่อเรานะครับ ทีนี้เนี่ยมันยังไม่สุภาพนะครับสำหรับคนที่เจอครั้งแรก มันไม่ได้แย่นะครับ แต่มันดูธรรมดา มันดูห้วนไปนะครับ เราก็จะเติมคำว่า des ท้ายประโยคนะครับ des ท้ายประโยค เวลาเขียนคำว่า des นะครับ จะเขียน 2 ตัวก็คือ de กับสึนะครับ คนสมัยก่อนญี่ปุ่นนะครับ จะออกเสียงว่า desu นะครับ desu แต่ว่าคนสมัยใหม่เนี่ยเขาจะพูดกันค่อนข้างเร็วนะครับ จนเสียงเนี่ยมันถูกยุบจาก desu กลายเป็น des นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพูดประโยคแนะนำตัวว่า watashi wa bushu desu นะครับ ก็คือผมนะครับ ผมหรือฉันนะครับ ชื่อบุชุนะครับ des เนี่ยมันแปลเหมือน is am are ในภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือบอกสถานะว่าเป็นอยู่คือนะครับ ถ้าจะแปลเข้ากับ วัฒนธรรมการพูดของคนไทยนะครับ ณ ความหมายตรงนี้นะครับ des นะครับ ก็คือแปลว่าชื่อนะครับ แล้วก็มันมีความสุภาพในตัวมันเองด้วยนะครับ แปลว่าชื่อแล้วก็จุดๆๆครับนั่นเองนะครับ อีกครั้งนะครับ watashi wa bushu desu ผมชื่อบุชุครับ watashi wa bushu desu ผมชื่อบุชุครับ เพื่อนๆลองไปซ้อมกันดูนะครับ เอาชื่อผมออกแล้วเอาชื่อเพื่อนๆใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้วิธีการแนะนำตัวแบบภาษาญี่ปุ่นนะครับ